สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วครับ
สวัสดีครับ
จ้อหลังเกม คาเซมิโร่คาเซมิโร่เป็นไงอ่ะ
เออเป็นประเด็นที่
อยู่มาดริดห้าร้อยนัด
โดนที่ใบเหลือง
ห้าร้อย อ่า
ใบแดงไม่มี
มาอยู่แมนยูเจ็ดเดือน
ใบที่สองแล้ว
ใช่
<laughs> ซึ่ง
มาดริดนี่แปดปีเลยนะอยู่อ่ะเออ
เออซึ่งในใบแรกเนี่ยนะมันก็เป็นเหตุที่เราเคยคุยกันมาแล้วแหละว่าโอเคแบบเจตนารุนแรงอะไรก็ว่าไป
คือใบแรกเนี่ยกรรมการไปเห็นไอ้ตอนเจตนารุนแรงจริงๆแล้วเขาไปค้ำแต่มือเนี่ยมันไปอยู่ที่คอ
เหมือนบีบคอ เออ ครับ
อ่ะใบแรกโอเคไม่ไม่ ไอ้ใบที่สองเนี่ย
ครับ
หลายคนค้านว่าไอ้คาเซมิโร่มันไม่ควรโดน
ตั้งใจเล่นบอล
แต่มันสไลด์โดนบอลก่อนแต่บอลฉลับแต่เท้าบนสูง
แล้วมาฉลับ ข้างบนไปโดนนี่ตำแหน่งสูง
แต่ท่านี้ ไอ้ วี เอ อาร์ มันไปจับภาพค้างตรง
ครับ
ฉลับแล้ว
ฮะ
มันก็เข้ากฎ
คือเล่าย้อนนิดนึงถึงจังหวะนั้นก็เป็นเกมกับเซาท์แฮมป์ตันที่โอลด์แทฟฟอร์ดในครึ่งแรกอยู่จังหวะนั้นเนี่ย
นาทีที่สามสิบเอง
คาเซมิโร่เข้าเสียบอัลคาราสเนาะดาวมิดฟิลด์ดาวรุ่งของเซาท์แฮมป์ตันคือโดนบอลแต่มันโดนด้านบนของบอล
อ่ามันมันก็
เท้ามันก็ฉลับไป
มันก็แรงแรงเฉื่อยอ่ะส่งไปอ่ะ
เหมือนไปเปิดปุ่มใส่หน้าแข้ง
อ่าไม่ได้เจตนา
ซึ่งแอนโทนีเทเลอร์ผู้
ไออาคาระก็ไม่ได้เจ็บอะไร
อ่าผู้ตัดสินในสนามตอนแรกให้ใบเหลือง
อ่า
แต่ว่า วี เอ อาร์ ก็เหมือนเวลา วี เอ อาร์ ทักมาก็แสดงว่ามีความเห็นต่าง
นี่คือความต่างใช่
แล้วก็ไปดูจอ วี เอ อาร์ ก็มาเปลี่ยนเป็นใบแดงซึ่งอันเนี้ยคาเซมิโร่เองก็แบบโอ้โหหน้าตานี่
ก็โดนอีกสี่นัด
น่าสงสารเพราะการโดนสี่นัดเพราะว่าเป็นเป็นครั้งที่สองที่โดนไล่ออกโดยตรง
แล้วครั้งที่สองที่มันติดกันเหลือเกินเนี่ย
ใช่แล้วก็แล้วก็น่าล่าสุดถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะมีข่าวว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคงจะไม่อุทธรณ์
นะ ไม่อุทธรณ์อ่ะ
เพราะว่าอาจจะโดนเพิ่มอีกแมตช์
อ่าเดี๋ยวตอนเดี๋ยวกลายเป็นห้านัด
ทีเนี้ยโลกโซเชียลเลยไม่ใช่แค่บ้านเราต่างประเทศด้วยเขาก็มาเปิดตำรากันคุยกันเลยนะติง
คือมันมาตรฐานกรรมการอ่ะมาจากไหนเพราะว่ากรรมการแม้กระทั่งดู
เออ
วี เอ อาร์ แม้กระทั่งแต่ในหลายคู่ที่มีการกระทำที่หนักกว่านี้
ครับ
แม้กระทั่งในเกมกับเซาท์แฮมป์ตันอ่ะ
ครับ
ไอการนาโช โดนสไลด์จนเข้าเฟือกกลับไปอะไรอย่างเงี้ย
อ่าโดนบอลหรือต่างๆแล้วก็มีการคุยกันว่าโดยตามกฎเนี่ยมันก็ถือว่าให้ได้เพราะว่าการเข้าบอลไม่ว่าจะ โดนบอลก่อนเจตนาเล่นบอลแต่ว่าถ้ามันเป็นการเปิดปุ่มถือว่าอันตรายทีเนี้ยมันก็ต้องมาดูดุลยพินิจของกรรมการว่าไอ้ไอ้เจตนาไอ้นู่นไอ้นี่ต่างๆซึ่งถามว่าให้ได้ไหมถ้าตามกฎมันก็ให้ได้แต่ถามว่าคุณยึดดุลยพินิจแบบนี้กับนัดอื่นด้วยหรือเปล่า
คุณไม่ได้ยึดไงเพราะฉะนั้นในนัดอื่นเนี่ยที่นัตติงพูดอ่ะก็คือมันมีหลายนัดที่ลักษณะคล้ายๆกันเอาง่ายๆนะก่อนหน้านั้นเชลซีอ่ะ
อ่า ครับ อ่าจอเฟลิกซ์
ไปแข่ง โดนถีบจน โอ้โหท้องแดงเถือก
อ่า แล้วก็มีภาพที่จอเฟลิกซ์โดนเหมือนเหมือนเหมือนเขาเรียกกันนะเหยียบบริเวณข้อเท้ากับพลิกซึ่ง
ถูกต้อง ก็ไม่เห็นโดนอะไรเลย
ซึ่งอะไรเงี้ยซึ่งอันเนี้ยก็มีคนมาวิพากษ์วิจารณ์ผู้ตัดสินพรีเมียร์ลีกเหมือนกันว่า เอ้ยมาตรฐานตรงเนี้ยมันมันยังไม่ถูกแสดงให้เห็นมาว่า คุณคุณจะยึดแบบนี้ไปตลอด
ไม่แต่ผู้ตัดสินเนี่ยนะมันอาจจะมีอีโก้ไม่ยอมรับหรอกเพราะว่าไอ้บุนเดสลีกาไม่ค่อยมีปัญหาเห็นไหมเพราะมาตรฐานเขามีของอังกฤษเนี่ย
ครับ อืม ครับ
คือ วี เอ อาร์ มันไม่ได้ต่างกันเพียงแต่ว่ามาตรฐานในความคิดของกรรมการน่ะไม่เหมือนกัน
ครับ ครับ
แล้วกรรมการบางคนเนี่ยนะอย่างน้าติงเนี่ยเคยเรียนพละศึกษามาเนี่ยรู้เลยกรรมการบางคนจ้องเลยนะครับว่านักเตะคนเนี้ยไอ้คนเนี้ยจะต้องโดนจ้องเป็นพิเศษไอ้คาเซมิโร่ก็น่าจะโดนอย่างนั้นเหมือนกันเพราะว่าการเข้าบอลก็ดี
อืม
วิธีการเล่นเนี่ยมันอาจจะโดนกรรมการจ้องอยู่แล้ว
ครับ ครับซึ่งประเด็นนี้จริงๆเราก็มาคุยกันประเด็นกันตรงนี้ให้ชัดเจนเนาะเราไม่ได้ไปเอาไปรวมว่าเอ้ยแมนยูควรจะได้แฮนด์บอลนู่นนั่นนี่เพราะว่าอันนั้นอ่ะมันจะมองว่า
ไม่นะไม่ได้ไม่ได้ มันคนละเรื่องกัน
กรรมการเอียงอะไรเงี้ยมันเป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าเรามาดูที่ประเด็นอันนี้ซึ่งมันก็มีหลายๆเกมก่อนหน้านี้ที่น้าติงก็พูดเมื่อสักครู่นี้ว่าว่ามันก็ดูจะใกล้เคียงกับเหตุเนี้ยแต่มันไม่เป็นใบแดง
อ่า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  ใช่ ย้อนอดีตไปอ่ะป็อกบาเคยสไลด์เหมือนกับสไลด์ยกเท้าสูง
ครับ ครับ
ทั้งทั้งที่ไม่โดนผู้เล่นเลยนะ
ครับ
แต่เจตนาที่จะสไลด์เข้าไปยกเท้าสูงแล้วก็ผู้เล่นฝั่งตรงข้ามกระโดดหนี
ครับ อ่า
โดนใบแดง
เพราะเจตนามัน
เจตนามันชัดเจน
แบบนั้นหรือว่าแม้แต่เจ้าเฟลิกซ์นัดแรกพรีเมียร์ลีกเลยจะตามไปเล่นบอลเปิดปุ่ม
อืม
โดนเหมือนกันประเดิมนัดแรกพรีเมียร์ลีก
ใช่ นัดแรกในพรีเมียร์ลีกไง
ซึ่งถามว่าคู่แข่งเนี่ยมันโดนแบบจังๆหรือเจ็บไหมก็ไม่
ไม่ได้โดน
ซึ่งเคสเนี้ยกรรมการก็เหมือนยึดกฎตามนั้นว่าเหมือนเขาเรียกไงนะคุณเข้ามันอันตราย
คือจริงๆแล้วการเป็นกรรมการเนี่ยอยากจะบอกอย่างนี้ว่าคุณจะต้องมีทั้งพระเดชพระคุณ
ครับ ศิลปะ
คุณต้องมีศิลปะในการตัดสิน แต่ถ้าคุณยึดเอาตัวหนังสือตายตัวไม่ไหว
เออ คือถ้าเรามาให้เรามาตอบกันวันนี้ว่ามันควรไม่ควรอะไรเงี้ยมันก็คงเป็นไปได้ยากแต่ว่าเราอยากจะให้มันเกิดมาตรฐานที่สม่ำเสมอขึ้นกว่านี้นะครับ
ถูกต้อง ในฐานะที่น้าติงเนี่ยเป็นแฟนแมนยูนะ
ครับ
อยากจะบอกตรงนี้นะครับว่ากรรมการควรจะมีศิลปะในการตัดสินมากกว่านี้
ครับผม
อ่ะแฟนแมนยูว่ายังไงค่อยว่ากันนะครับหมดเวลาลงแล้วครับพบกับเราสองคนได้ใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ